สวัสดีค่ะ แขกท่านผู้ชม วันนี้นะคะ
แขนท่านผู้ชม
แขกท่านผู้ชมค่ะก็จะมาวันนี้เด็กจิ๋ว littlechef จะมาทำอะไรคะแคมูน
ทำอะไรอะคะอยู่ดีๆก็เรียกแม่มาแม่ยังไม่รู้เลยค่ะ
ท่านผู้ชม จำได้ไหมคะคลิปที่เด็กจิ๋ว ไปกินร้านมีความสุขอะค่ะ
ฮะมีความสุขคาเฟ่
คาเฟ่สุขนี่ค่ะ
อ๋อทำไมคะอุ้ยวันนั้นกินตั้งหลายอย่างนี่คะ
แซนด์วิชแฮมชีส
อ๋อมันจะเป็น
ค่ะ
เบคอนชีสขนมปังที่แบบพันๆแล้วก็ทำเป็นแบบ
ชีส ค่ะ
เอาไปอบหรือเอาไปทำอะไรสักอย่างอะคุณแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันเราจะทำมันนั้นเหรอคะ
อ๋อ ใช่ค่ะทอดค่ะทอดค่ะแคมูมีวัตถุสุกมานะคะ
อ๋อ ไม่ค่ะอันนี้ดิบมากเลยค่ะวัตถุดิบแน่นอน <laughs> ดิบเลยค่ะ
สุกค่ะสุกเอ๊ะสุกเหรอดิ
แฮมมันเหมือนดิบนะคะ สุกเหรอคะ จะกินแบบนี้ได้เหรอคะถ้าสุกแล้ว
เออดิบค่ะดิบดิบ
ดิบค่ะดิบอันนี้เป็นแฮมนะคะไม่ใช่แฮมพูดผิดค่ะ
ดิบค่ะ เบคอน
เบคอน
นี่เป็นขนมปังสำหรับทำแซนด์วิชค่ะ
อันนี้ขนมปังสุกแล้วแม่หยิบให้
ส่วนนี่เป็นเน
ชีสค่ะชีสด้าชีสค่ะ
ยชีส อยากกินเลยอยากกินเลยค่ะแคมูล
แล้วก็อันนี้เป็นอะไรคะ
ค่ะ
อะไรคะ
แฮม
แฮม <laughs> เป็นเนยเค็มค่ะ
นี่ค่ะ เห็นเริ่มเลยนะคะก่อนแรกเราก็เอาขนมปังออกมาก่อนนะคะ ซึ่งขนมปังเนี่ยค่ะเราจะใช้แบบขนมปังเฉพาะขนมปังยี่ห้อนี้เท่านั้นนะคะ
เฮ้ยไม่ใช่ค่ะ ขนมปังอะไรก็ได้
เล่นหมูเคยมันจิ๋วเล่นหมูบีบแล้วมันจะไม่ขึ้น
อ๋อเล่นมุกอ๋อ สโลไหมคะไม่ค่ะถ้าน้องพิมพ์บีบขนมปังนี่ก็จะแบนแตบไป <laughs> มันไม่ขึ้นนะคะ
มา ในจิ๋วลองบีบให้ดูว่ามันจะแบนไหม
อ๋ออย่าค่ะเดี๋ยวเราเอามาทำขนมไม่ได้ค่ะ
นี่ไงมันจะแบนมันแบนจริงๆค่ะ
อย่าค่ะอย่าค่ะ โอเคค่ะถือไว้ก่อนนะคะระหว่างนี้คุณแม่ขอเอาอะไรออกมาคะ
เบคอนค่ะ
เบคอนค่ะเอามาสัก 3-4 ชิ้นก่อนแล้วกัน
มู
เสร็จแล้วคุณแม่ก็จะเลี้ยงแบบนี้ค่ะ แหม เลี้ยงให้มันซ้อนกันนิดนึงนะคะลูกนี่ให้มันซ้อนกันอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวมันจะอ้าออกเป็นอะไรคะแล้วทำไมไม่ให้มันด้านนี้มาเหมือนกันล่ะลูก
อุ้ยแคมูเรียงซะสวยค่ะจริงๆก็เรียงสักกระเพกกระเพ
โอเค เบี้ยวค่ะเบี้ยวอะไรนะกระเพกกระเพกแบบว่า
งบิ้วเลย
<laughs> กระเพกกระเพก
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราขนมวางเลยค่ะเอาขนมปังวางค่ะ
ขนมปัง น้ำพิมพ์วางตรงกลางเลยค่ะ แล้วก็ใส่อะไรคะ
ใส่ชีสค่ะ
แกะเลยไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่แกะแล้วพิมพ์ใส่นะคะหอมไหม
อุ้ยหอม
ปึ๊บใส่เลยค่ะค่ะให้ตรงๆนะ เอ๊ะทำไมโอ้โหขนมปังเราใหญ่ชีสเล็กอ่ะต้องใส่ชีสเพิ่มไหมพิมพ์ว่าใส่เพิ่มดีไหมคะ
ไม่เป็นไร
อ๋อ
อ๋อดีดีดีค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเอาให้อย่างนี้เลยนะแม่หั่นให้แล้วค่ะแปะตรงที่ว่างนะคะ เดี๋ยว
อุ้ยไม่พอค่ะ
ไม่พอค่ะ
อุ้ยออกมาแล้ว
หูเราปะต่อนะ <laughs> นี่ไงนี่ไงได้แล้วค่ะได้แล้ว
โอ้
พอดีแล้วค่ะ แล้วหลังจากนั้นทำไงต่อคะกินเลย
กินเลยกินเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาขนมปังไปทับก่อนค่ะทับค่ะเรียกว่าห่อเบคอนรึบรึบรึบอย่างนี้นะคะ พันค่ะ โอ้ขนมปังเราหนาเนี่ยเบคอนแทบจะหุ้มไม่ไหวเนี่ยลูก ปึ๊บ
ก็จะพันอีกด้านหนึ่งค่ะอันนี้พักไว้ก่อนนะคะ
พักไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
พักให้มันเซตตัวนะคะ
พัก อันนี้มันจะต้องเซ็ตตัวกันด้วยเหรอลูก
ต้องค่ะ
แม่ไม่เห็นรู้เลยว่าเบคอนต้องมีเซ็ตตัวด้วย อย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็วางอย่างนี้ค่ะ ใช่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 อย่างนี้นะคะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคะผิดค่ะคือเราต้องคว่ำมันค่ะไม่งั้นเดี๋ยวตรงนี้จะโหว่ยืนก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องพยุงมันนิดนึงค่ะ
แคมูน
อย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะคว่
ทำพริก
ำนะคะคว่ำ แล้วก็พิมพ์ดึบมาแม่ดึบไป
ดึฟคืออะไรคะ
ดึบแบบเนี้ยม้วน
เราเป็นศัพท์ทางการ cooking เหรอครับ
ใช่ทีนี้คุณแม่ว่ามันอาจจะไม่อยู่เราต้องเอาไม้จิ้มฟันจิ้มไว้ก่อนค่ะแล้วเวลาจะกินเนี่ยต้องออกนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะทิ่มปากค่ะคุณแม่เคยแล้วเป็นแบบอย่างเงี้ยเรากินเข้าไปเลยโดนมันแทงเหงือกอ่ะ พิมพ์นับค่ะ
1 2 3 4 5ค่ะ
อันนี้อีกอันหนึ่งค่ะเป็น
6 ค่ะ
เรามีไม้ทั้งหมด6อันเดี๋ยวทอดเสร็จแล้วเราต้องเอามานับเอาออกให้ครบ6นะคะไม่งั้นจะกินลงท้องไปเหมือนโม่กินไม้ที่เป็นบ้านโม่อะแทะกินเข้าไปเลยแล้วเมื่อกี้แม่เห็นโม่อื้อออกมา
เป็นไม้ค่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้เราเดี๋ยวเราจะต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยอะ
ร่วงมาเป็นรูปทรงไม้เป๊ะนะคะเป็นรูปทรงบ้านโม่ค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว อ่ะอันนี้ทำไงต่อคะ
เอาไปเข้าเอาไปจี้ไม้ที่ไมโครเวฟเลยค่ะเอาไปจี้
จี้ ไม่ใช่เอาไปจี่ที่กระทะค่ะ
ค่ะไปเลย
โอเคไปเลยเราก็จะไม่ใช้น้ำมันแต่เราจะใช้เนยเมื่อกี้ที่บอกนี่เนยค่ะ
นี่ค่ะ ให้มันหอมแล้วก็นุ่มค่ะ
นุ่มด้วยเหรอคะไม่ใช่มันไม่หอมเฉยๆคือจริงๆแล้วอ่ะเบคอนมีน้ำมันอยู่แล้วนะแล้วมันอันนี้เป็นกระทะเทฟลอนใช่ไหมคะเราสามารถเอาไปจี่ได้เลยแต่ว่ามันจะไม่หอมเราก็เลยต้องใส่เนยเพิ่มความอ้วนไปอีกนิด
วิอะไรคะแค่มูล
เนยเริ่มละลายแล้วค่ะ
เจ๋งค่ะ
จริงนะคะ พอเลยเนยละลายหมดเราจะเอานี้ใส่ลงไปค่ะ ร้อนหน่อยค่ะ เราเนยให้ทั่วๆเลยนะคะ
เจ๋งค่ะคุณผู้ชมเจ๋ง
อะไรเจ๋งคะน้องพิมพ์ต้องระวังมันกระเด็นนะคะคุณแม่ก็เสียว ใส่เลยนะคะ
แคมูลอย่าให้หลุดนะแคมูล
เอาระวัง ไม่หลุดไม่หลุดฟู อุ้ยหอม ยังไม่ทันอะไรเลยหอมเนยแล้วค่ะหอมเนยเสียงดังชูชีชูชี แล้วกดมันกดมัน ชูชีชูชี
อ๋อนี่เหรอทำชูชีเหรอชูชีเบคอนเหรอ
จี เบคอน โหไฟแรงเกินค่ะคือเหมือนจะไหม้เลยค่ะเดี๋ยวอ๋อยังค่ะ เราลดไฟลงนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ทำข้างนี้พอดูว่ามันเกรียมดีก็กลับข้างแล้วทำด้านข้างทั้งหมด แล้วนะทั้งหมดก็1 2 3 4 5 6ด้านเนี่ยค่ะ
อุ้ยจริงเหรอคะ
จริงมันจะได้สุกทั่วกันทุกด้านเดี๋ยวเราจะพลิกแล้วนะคะ
เละไหมเละไหม
ไม่เละค่ะนี่ไงเกรียมแล้วเห็นไหมน่ากินปะน่ากินไหมคะ
โอ้สวยงามแคมุน
เดี๋ยวเราจะอีกด้านหนึ่งพอด้านนี้สุกเราก็จะตะแคงเอานิดๆแล้วก็ตะแคงอย่างนี้นะคะ
เสร็จแล้วค่ะเป็นยังไงคะผลงานของเรา
น่ากินมากมากค่ะน่ากินมาก
สวยงามมากค่ะเด็กจิ๋ว
โอเค
มาก
dekjew ช้อนส้อมเด็กจิ๋วพร้อมกินค่ะนี่
นี่เดี๋ยวหั่นก่อนค่ะเดี๋ยวโทษนะคะ
อุ้ย
ขอมีด
ทำไมเอาส้อมกับส้อมมาคะ
เพราะเราจะใช้ส้อมค่ะเราไม่ได้ใช้ช้อนนี่แล้วอันนี้นะคะนี่มันเป็นเบคอนเป็นขนมปังเป็นชีสไม่มีผักเราต้องมีผักด้วย
ค่ะ
เราต้องกินผักไหมคะ
จ้องค่ะ
นี่เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะคะว่าที่เราใส่ชีสไว้ข้างในเป็นยังไง
อุ้ยชีสเยอะจะเยอะไหมคะ
อุ้ย เลื่อยก่อนค่ะเลื่อยไม่ออกเลยเพราะว่าเบคอนมันกรอบโอ้ยกรอบค่ะกรอบพิมพ์
อุ้ย ชีส
ว้าว
ว้า
เดี๋ยวแม่พลิกให้แม่พลิกให้
ว
ว้าวแต่เนื่องจากว่านะคะน้องพิมพ์เมื่อกี้ที่คุณแม่บอกให้นับไว้ แล้วก็จะเอาออกใช่ไหมคะหาไม่เจอ <laughs> ไม้อะค่ะ คือมันอยู่ไหนไม่รู้อะเดี๋ยวเราต้องเอานี้แทงๆดูนะคะ
แค่ว่าค่ะเด็กจิ๋วกินเลยได้ไหมคะ
ได้ไม่ได้ค่ะคือคุณแม่ต้องตรวจสอบก่อนว่าไม้มันอยู่ตรงไหนค่ะ
ลืมไปค่ะ
เราพลาดไปนิดนึงนะคะเรื่องไม้เนี่ย ว่าถ้าเกิดมันแทงปากน้องพิมพ์เนี่ยมันจะเรื่องใหญ่หูชีสมันยืดมากอะค่ะทั้งเบคอนขนมปังและชีส
ไม่ชิม
จิ้มเลยค่ะจิ้มอย่างนี้แล้วจิ้มซอสแล้วก็กินเลยค่ะจิ้มซอส
ค่ะ เด็กจุ๋มไม่จิ้มช้อนมะเขือเทศใช่ไหมคะ
อ๋อได้กินเลยค่ะ เดี๋ยวแม่อาจารย์มาลองให้พิมพ์ร้อนไหมลูกนี่มัน
ไม่ร้อนไม่ร้อนเท่าไหร่
ป๊าป๊าเดี๋ยวป๊าป๊า
อร่อยไหมคะ
มาชิมเลยนะคะป๊าป๊ามาชิม
อร่อย ยังไม่ได้ชิมเลย
หูชีสเยอะมากเลยค่ะ
นี่ เมื่อกี้ชีสยืดแล้วเนี่ย
อร่อยมากอ่ะ
แคมูลต้องความอ้วนอยู่นะ
ชิมเพื่อท่านผู้ชมนะเนี่ยไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
อร่อย
ไม่ได้อยากจะกินนะ <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า
อร่อยไหมคะเด็กจิ๋ว
อร่อยค่ะ
มา ผักไปหนึ่งคำอย่างนี้ ต้องกินผักด้วยผักกรอบมากผักสด
กรอบ
ผักสดๆนะคะกินแล้วดีมีประโยชน์มีวิตามินใช่ไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะลาไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวเรากินเดี๋ยวให้เรียกป๊าป๊ามากินด้วยกันเนาะอร่อยมากบ๊ายบาย